สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ MG ประเทศไทยบุกตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเต็มตัว มีแผนที่จะสร้างสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้าแบบ ดี ซี ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยตั้งเป้าไว้ที่ ห้าร้อย แห่งภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยจะเริ่มที่โชว์รูมของ MG หนึ่งร้อย แห่งภายในสิ้นปีนี้นะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ไปแล้ว และเพื่อรองรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่ทาง MG จะนำมาเปิดตัวในอนาคตนี้นะครับ โดยที่ล่าสุด MG ได้เปิดตัว mg hs phev นะครับ SUV plug-in hybrid ที่ประกอบในไทยด้วยราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และทาง MG ก็จะมีการเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่ง นั่นคือตัว MG ห้า EV นะครับ แว่วๆมาว่าน่าจะเปิดตัวภายในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนธันวาคมนะครับ เปิดตัวมาทั้งทีขอสเปคอย่างเมืองจีนเลยนะครับ ที่วิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง สำหรับราคาในการเปิดตัวนะครับ คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัว MG ZS EV อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านต้นๆ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งล้านสามแสน บาท ถ้าเราจะอ้างอิงกับราคาที่ประเทศอังกฤษนะครับ ระหว่างตัว MG ห้า EV และตัว MG ZS EV นั้นมีราคาที่ใกล้เคียงกันอย่างมากเลยนะครับ เอาใจช่วยทาง MG นะครับ ทำตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้เกิดในบ้านเราให้ได้ เพราะทาง MG ได้นำเสนอรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่มีรูปทรงสวยงาม สปอร์ต ฟังก์ชันจัดเต็ม และราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะนำมาเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ